ครับต่อไปจะเป็น สูตรไก่ทอดครับของเชฟอาร์ม
ใส่ไป2 ช้อน
ใส่พริกไทยไป ใส่เกลือไปกี่ช้อนนะ2ช้อน
2ช้อน
แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลไป
2ช้อน
2ช้อน
เกลือนิดนึง
เกลือนิดหน่อยนะครับ
ให้เหมือนไก่ทำให้
แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว ประมาณเกือบ
เดี๋ยว
ครึ่งช้อนตวงนะครับ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
คนให้เข้ากันก่อน
คนให้ซอสมิกให้มันเข้าๆกันก่อนนะครับ สูตรนี้ถ้าใครสนใจ ติดต่อเชฟอาร์มไปทำได้ที่บ้านนะครับ เชฟอาร์มไม่หวงสูตรครับเชฟอาร์ม ให้สูตรฟรีครับ คลุก ให้เข้าๆกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นสูตร ไก่ KFFF CCC นะครับ คลุกไว้ทิ้งไว้มากี่นาทีครับเชฟอาร์ม
ครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อครึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้มีเสียงเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
หมักให้มันเข้า
คลุกให้เข้าๆกันอ๋อ ขั้นตอนต่อไป ใส่แป้งใช่ไหมครับ
ใส่เกลือนิดนึงนะครับ
อ๋อ
เราต้องคอยชิมด้วยนะครับ
เพิ่ มเกลือเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ คลุกให้มันทั่วๆนะครับ
อ่า
แล้วก็พักไว้ประมาณสัก10 นาทีใช่ไหมครับ ต่อไปก็ใส่ไข่ไก่1 ฟองครับ คลุกให้มันเข้าๆกับ ปีกไก่นะครับ
ให้เข้ากันครับ ไข่ จะทำให้
สูตรนี้ได้มาจากไหนครับเชฟอาร์มพ่อบอกครับ
รสชาติ สุด ไปกินไข่ไก่ KFC แล้ว จำรสชาติเขามาแล้วลองมาทำดูครับ
โอ้นี่เขาเรียกพรสวรรค์ใช่ไหม อ๋อ
<laughs> พรสวรรค์สู้กับพรแสวงไม่ได้ครับพรแสวงยังไงก็ดีกว่า
สูตรข้ามน้ำข้ามทะเลครับสูตรนี้
แล้วก็คงจริงๆต้องตีแป้งเหนียวไว้ต่างหากนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจผมจะใส่รวมไปเลย ผมไม่ใส่รวมไปในนี้เลย
อันนี้แป้ง
แป้งข้าวโพด ผมจะใช้แป้งข้าวโพดเอานะครับ
เดี๋ยวได้ อ๋อแป้งข้าวโพดเนาะ แป้งข้าวโพดนี่จะทำให้มันเหนียว ใช่ไหมครับ
ครับ ให้มันกรอบเหนียวครับ
แป้งเรา คลุกให้เข้ากันครับ
ให้มันเหนียว
แป้งข้าวโพดอย่างเดียวครับคัสตาร์ดเอาไหม
ผมใช้แป้งข้าวโพดอย่างเดียวครับ
แป้งคัสตาร์ดเอาไหมครับ
แป้งคัสตาร์ดไม่ใส่ครับ
เริ่มจะเข้ากันนะครับ
ถ้ายิ่งแป้งยิ่งเยอะ จะยิ่งออกเป็นเกล็ด KFC ครับ ผมขอแป้งอีกหน่อยครับ ขอแป้งอีก จะได้ฟูสวยๆ
ไก่จะอร่อยต้องทำต้องใส่แล้วใส่ใจใช่ไหม
ครับ ให้มันเหนียวไม่ต้องกลัวเหนียวครับเพราะเราต้องการเหนียว
โอเคยังครับ หมักทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาที
ครับ
แล้วก็มาทอดนะครับ
ผมจะทอดเลยนะ
เดี๋ยวทำการทอดเลยนะครับ ไก่สูตร KFFF CTC นะครับ
I want to eat
ลงเลยไหมครับ
เฮ้ยมันเป็นด่านดู KFC I cook KFC for you อะ I cook KFC for you ผมจะใช้แป้งขาว อ๋อเดี๋ยวโดนโควิด แต่เราก็ใส่นี่ไปเลยครับ อ๋อคลุก
อันนี้เป็นแป้ง
แป้งผสมแล้วครับ
ผสมแล้วนะครับ
เราสะบัดสะบัด
น้ำมันเดือดประมาณ ร้อนจัดนะครับ
ปานกลางพอ
แป้งผสมนี่มีแป้ง คัสตาร์ดแป้งข้าวโพด แล้วก็ แป้งหมี่นะครับ แล้วก็ผงฟู2 ช้อน ส่วนประกอบ ของแป้งก็ประมาณนี้นะครับไฟร้อนๆหน่อย แล้วยังไงต่อครับเชฟ
ฮะ
แล้วขั้นตอนต่อไปยังไงครับ
ก็รอให้มันเหลืองครับทอดประมาณไฟอ่อนๆทิ้งไว้ พอเหลือง วิธีการดูไก่ว่าสุกไม่สุกคือไก่จะลอยจากขึ้นจากน้ำมันครับ
อ๋อนี่เป็นเทคนิคนะครับ
ฮะ
เป็นเทคนิคใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
สอน
เทคนิคเชฟอาร์นะครับ
ทุกอาชีพก็สอนมาไว้อย่างเงี้ยครับ
หมดเลยนะครับทอดลงหมดเลยครับ
หมดเลยครับทีเดียวผมใจร้อนครับ อ่าพี่ส่งไปก่อนนะผมผัดกะเพราก่อน ทำเสร็จแล้ว
ลงไปเรื่อยๆนะครับให้ สีออกทองๆหน่อยครับ ถ้าไก่สีทองๆก็ ไก่ก็จะสุกแล้วไก่ก็จะลอยขึ้นมา ทำกินเองก็อร่อยทำขายก็รวยใช่ไหมครับเชฟอาร์ม สูตรนี้ถ้าใครรวยแล้วก็อย่าลืมมา เชฟอาร์มไปเที่ยวนะครับเชฟอาร์มอยากไปเที่ยวลาว อยากได้ สาวลาวมาเป็นแฟนเขาชอบคนสาวลาว
เอาเกล็ดออกเกล็ดที่มันลอยออกมาแล้วถอนออก
สีเริ่มจะ ออกสีทองๆแล้วนะครับ